ก็จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็โอ้โห <laughs> ไม่ไหวว่าแมนซิตี้เก่งเก่งจริงๆนะฮะก็ ครึ่งหลังนี่โอ้โหแมนซิตี้เล่นดีกว่าแมนยูเยอะเลยนะครับผมคือจะเห็นได้ว่าทั้งเกมเนี่ยแมนซิตี้นี่เรื่องการครองบอลนี่ แน่นอนจริงๆนะการส่งบอลการจ่ายบอลแม่นยำแล้วก็รวดเร็วนะครับผมเฉียบคมถือว่าใช้ได้เลยฮะ ก็สรุป แมนซิตี้เขาก็บุกมายิงชนะแมนยู 2-0 นะครับจากลูกยิงของไอ้เจ้าจอห์นสโตนกับทางเฟร์นันดินโญ่ในช่วงท้ายเกมครับเลยได้ว่าต่อฝาโลง พา ทุบแมนยูคาโอลด์แทฟฟอร์ดอีกแล้วนะครับพี่น้องก็แมนยูล่วง ฟุตบอลคาราบาวครับเนี่ย2ปีติดเลยนะปีที่แล้วก็ตกรอบไปด้วยน้ำมือของแมนซิตี้นี่แหละแล้วก็ปีนี้ก็เป็นแมนซิตี้ที่ บุกมาย้ำชัยชนะอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นแมนซิตี้ที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปลุ้นแชมป์4ปีติดกับนามูฮะโจเซ่มูรินโญ่กับทางท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะก็ต้องบอกว่าเกมนี้ คือยังไงดีล่ะ แมนยูก็ ผมว่าก็สู้แมนซิตี้ไม่ได้จริงๆนะโดยเฉพาะในครึ่งหลังเนี่ยวันนี้ตัวผู้เล่นที่แมนยูส่งลงสนามก็มีเปลี่ยน2คนก็คือดีนเฮนเดอร์สันกับทาง อะไรอ่ะ ไอ้เจ้าอิลิกไบยี่ที่ไม่ได้ลงแล้วเอาลินเดเลิฟลงแทนนะฮะเกมในครึ่งแรกเนี่ย แมนยูเนี่ยส่งเดี๋ยวนะแมนยูส่งตัวผู้เล่น เกือบจะเหมือนกับทางแอสตันวิลล่า เฟร็ดแม็กโทมิเนลงครบนะคู่ก็เป็นมาซิยาลกับแรดฟอร์ดนะส่วนทางไอ้เจ้าแมนซิตี้เขาก็ส่งทั้ง เควินเดอบรอยอะไรเงี้ยลาคีมสเตอร์ลิงริยาดมาเลสเฟร์นันดินโยฟิลโฟเดน ลงครบครันนะครับผมก็ต้องบอกว่าเกมในครึ่งแรกเนี่ยแมนยู ครองบอลได้น้อยกว่าแมนซิตี้แมนซิตี้ครองบอลดูเป็นล่ำเป็นสันมากเป็นล่ำเป็นสันมากกว่าเลยฮะ ครองบอลจ่ายบอลเร็ว ส่งบอลกันแม่นยำแล้วก็ส่งบอลกันไปมาเนี่ยได้เยอะแล้วก็เข้าหาพื้นที่แมนยูได้เยอะกว่าแล้วแมนยูเนี่ยพยายามจะดันสูงในครึ่งแรกนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมักจะหลังลอยโดนแมนซิตี้สวนกลับทีไรเนี่ยมีเสียวตลอดโดยเฉพาะฟิลโฟเดนหลุดขึ้นมาเควินเดอบรอยหลุดขึ้นมาทางริมเส้นเนี้ยเพราะว่าวันบิซาก้ากับลูกชอดันสูงนะแต่ว่ายังดีที่ในครึ่งแรกเนี่ย พวกแม็กควายลินเดเลิฟยังช่วยสกัดไว้ได้อยู่ครับแมนยูก็เลยรอดตัวมาได้ในครึ่งแรกนะแต่พอมาในครึ่งหลังนี่โอ้โหแมนซิตี้เขาครองบอลได้เหนียวแน่นครับคือในช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยแมนซิตี้ครองบอลอย่างเดียวเลยแล้วก็ แมนยูเนี่ยแย่งบอลได้ค่อนข้างลำบากนะแล้วตำแหน่งเนี่ยจะเห็นได้ว่าแมนซิตี้ขยับหาตำแหน่งกันตลอดมันจ่ายพื้นที่จ่ายบอลไปหาพื้นที่ว่างได้ง่ายมากแล้วนักเตะแมนยูวันนี้ตัดบอล กองกลางเนี่ยตัดบอลแทบจะไม่ได้ในครึ่งแรกแล้วสุดท้ายก็มาเสียฟรีคิกแล้วก็โดนไอ้เจ้าอะไรนะ ใครไม่รู้เปิดบอลเข้าไปแล้วก็สุดท้ายบอลมันไปฉลับกองหลังแมนยูเตะสกัดไม่ดีรู้สึกจะเป็นลินเดเลฟมั้งเตะฉลับไปแล้วก็มาเข้าทางไอ้เจ้าจอห์นสโตนที่พุ่งขึ้นมาแล้วก็ชาร์จเข้าไป 1-0 นะ พอโดนนำ 1-0 เนี่ยแมนซิตี้เขาก็เล่นเกมง่ายขึ้นนะก็รอให้แมนยู บุกใส่แหละแล้วก็เดี๋ยวแมนซิตี้เขารอดักและสวนกลับแทนเพราะจะเห็นได้ว่าทั้งเกมเนี่ยในครึ่งหลังเนี่ยแมนยูไม่มีโอกาสยิงเข้ากรอบเลยนะ คือแมนยูเนี่ยพอแมนซิตี้เขาปล่อยให้ได้ครองบอลก็จริงนะแต่ว่าพอเข้าใกล้หน้ากรอบเขตโทษแมนซิตี้เขาจะบีบนักเตะแมนยูแมนยูก็จะจ่ายบอลลำบากมากขึ้นครับก็เวลาจ่ายไปก็จะโดนดักเอาไว้ได้หมดฮะไม่ว่าจะเป็นเฟร์นันดินโญ่ ลูเบนดีแอสจอห์นสโตนก็ดัก แมนยูไว้ได้หมดฮะดังนั้นแมนยูจะหาโอกาสยิงก็น้อยฮะส่องไกลก็ไม่ได้ใกล้เคียงเลยเรียกได้ว่าไอแซคสตีเฟนคือแบบ ยืนจนเมื่อยเลยไม่ได้เซฟอะไรเลยนะฮะในครึ่งหลังเนี่ยก็สบายครับผมแล้วก็สุดท้ายแมนยูเนี่ยพอโดนแมนซิตี้บีบหน้ากรอบเขตโทษจ่ายบอลกันพลาดเองด้วยแล้วแมนซิตี้พอตัดบอลได้เนี่ย การเล่นบอล ในฟุตบอลแรกของแมนซิตี้คือพอได้บอลปุ๊บตัดบอลแบบโอ้โหสวนกลับแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแป๊บเดียวถึงหน้าโกแมนยูแล้วมีโอกาสจบสกอร์ได้แบบ แทบทุกครั้งยังดีที่วันนี้ครึ่งหลังเนี่ยแม็กควายช่วยไว้ได้หลายครั้งนะครับผมในการดวลกับราฮีมสเตอร์ลิงอย่างนี้การสกัดบอลในช่วง ในกรอบเขตโทษอย่างนี้ไม่งั้นนี่แบบโดนมากกว่านี้แล้วแต่สุดท้ายก็ต้านไม่อยู่จริงๆฮะก็มาจากลูกเตะมุมนั่นแหละที่โยนเข้ามาแล้ววันวิซาก้าหม่งเข้าไปเป็นช่องว่างตรงนั้นจริงๆนะ นึกถึงวันที่แมนยูโดนฮาวิบานของเลสเตอร์ยิงอ่ะก็โดนอย่างนั้นเลยฮะก็โดนเฟร์นันดินโญ่ยิงเข้าไปครับบอลนี่แบบพุ่งตรงมีช่องเดียวแมนยูยืนอยู่กันเต็มแล้วก็ บอลพุ่งเข้าไปเรียบร้อยครับ 2-0 ก็จบแล้วคือแมนยูไม่ว่าจะเอากรีนวูดลงมาหรือเอาฟันเดอร์เบกลงมาก็ไม่ได้ช่วยเปลี่ยนเกมอะไรเพราะว่าแมนยูวันนี้หนึ่งคือ speed บอลน่ะช้าแล้วก็คือพอ speed บอลช้าเจอแมนซิตี้ ที่เขาไล่บีบอ่ะคราวนี้ตัวเองก็จ่ายยากแล้วพอเล่น speed บอลช้าจ่ายบอลไม่เร็วพอแมนซิตี้เขายืนลงมายืนกันแบบรับเต็มที่แล้วก็ เจาะไม่ได้อ่ะแล้วก็เสร็จแมนซิตี้บอลเรียกได้ว่าวันนี้แมนซิตี้กินเรียบเลยนะครับผมถือว่า ก็เล่นดีกว่าแมนซิตี้อ่ะแมนยูก็แพ้ไปมันก็ตามรูปเกมนั่นแหละสู้ไม่ได้นะครับผม ในครึ่งหลังนะครับผมก็เป็นแมนซิตี้ที่ดีกว่าจริงแล้วก็ชนะแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปนะครับผมอ่ะโอเค ทักทายกันในช่วงท้ายคุณประกาศบอกว่ายอมรับเลยครับสู้ไม่ได้ คุณ FK ที่บอกเกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงเป็นเช่นนี้อัพก็แมนซิตี้ผมว่าเขาเล่นดีนะแมนยูถ้าพูดถึงแมนยูเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแมนยูวันนี้เล่นบอลค่อนข้าง มากจังหวะไปแล้วก็ช้าแล้วก็รู้ก็ทั้งรู้ว่าแมนซิตี้เขา เข้าบอลเร็วเวลาหา เวลาแมนซิตี้เขาปล่อยให้แมนยูมีพื้นที่เนี่ยแมนยูก็ช้าจังหวะช้าคือแล้วแบบส่งบอลไม่แม่นยำบางทีการชิ่งบอลในแดนหน้าอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่เข้าใจกันแรชฟอร์ดไปทาง มาซิยาวิ่งไปทางบูโน่จ่ายไปทางเงี้ยมันก็เลยดู ไม่ค่อยน่าโอเคสักเท่าไหร่สำหรับฟอร์มแมนยูในครึ่งหลังนะฮะ สวัสดีคุณ BNK คุณวีชัยบอกกากโอ้โหนี่แฟนบอลอย่างนี้ดิครับผมนี่เขาเรียกว่าไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับผม <laughs> ก็ดูเอาไว้นะฮะเดี๋ยวเจอกันวันที่17นะครับผมเนี่ยคือผมจะบอกว่า จริงๆอ่ะ คือจะด่าก็ได้นะแต่ว่าคือบางทีก็ ให้มันแบบ เพราะว่าบางทีแมนยูก็ไม่ได้ไปลุกลานอะไรลิเวอร์พูลแต่ว่าการที่แฟนลิเวอร์พูลมาทำอย่างเงี้ยมันจะยิ่งทำให้แฟนลิเวอร์พูลส่วนใหญ่เขาดูแย่ลงนะครับผมในการที่มีแฟนบางคนมาโชว์แบบคำพูดอะไรอย่างนี้นะ คุณปากสิบอกกลางเราสู้ไม่ได้เห็นด้วยครับก็วันนี้เป็นทาง อะไรอะ แมนซิตี้ที่ตัดบอลได้ตลอดแล้วก็โอ้โหจ่ายบอลกันดีแมนซิตี้ยอมเลยวันนี้แมนซิตี้แม่งสุดยอดจริง คุณบีเคบอกว่าผี หลีครับหมายถึงอะไรครับเรือจะเดินอ๋อโอเคยินดีด้วยครับเพราะว่าเรือดีกว่าจริงๆเด็กเสือใต้บอกว่าเสียใจด้วยครับพี่ทีบอลลีก 0-0 ทีบอลถ้วยได้ขาดไม่ได้เลยนะ ช่วงนี้ซิตี้ไม่ยอมจริงฮะก็นี่ เผลอๆจะคว้าแชมป์4ปีติดนะแต่ว่าก็ต้องไปถามโจเซ่มูรินโญ่กันนะว่าจะอนุญาตหรือเปล่า คุณปากสิบอกว่าได้ประตูช่วงสำคัญทั้ง2ลูกเลยฮะต้นครึ่งหลังกับปลายครึ่งหลังฮะก็คือ แหม คือพอได้บอลทุกอย่างพอได้ประตูทุกอย่างเข้าทางแมนซิตี้เลยฮะยิ่งเป็นทีมที่ครองบอลได้เหนียวแน่นด้วยแมนยูบอกเลยว่าไล่บอลจากแมนซิตี้เนี่ยยากฮะโอ้โหวันนี้แมนซิตี้นี่ได้บอลวิ่งและง่ายตลอดแมนยูแย่งบอลไม่ได้เลยฮะ BNK บอกว่าฟอร์มแรงในลีกนะโอเล่สุดท้ายโดนนะเป๊ป จัดการในบอลถ้วยผมก็ไม่ถ้าถามผมเองผมก็ไม่ซีเรียสนะก็อย่างที่บอกช่วงนี้แมนยูจริงๆมันก็อยู่ระหว่างการสร้างทีมต้องให้เวลาโอเล่นิดนึง จำได้ทั้ง4ครั้งแล้วรอบรอง ไปถึงอะไรเอ่ย แป๊บนึงนะ ไม่ไหมคืออะไร กองกลางเราถูกปิดหมดเลย ดูเหมือน ไม่มีกำลังใจจะเล่นครับ ซิตี้เต็งแชมป์ครับเห็นด้วยนะฮะเคนไปมิซิตี้เหรอโอ้ผมว่าสเปอร์ไม่น่าปล่อยนะเพราะถ้าสเปอร์ปล่อยนี่ไม่รู้จะเอาใครมาแทนนะ แมนซิตี้จะชนะสเปอร์ 4-1 โอ้ก็อีกเท่าไหร่อ่ะ4เดือนนู่นนะถึงจะได้ 3-4 เดือนเนี่ยถึงจะได้เตะเบอร์ก้านี่น่าเหนื่อยครับ 200,000 บอลในดูมันทำดีจะพุ่งเดียวเลย แมนซิตี้กลัวลูกโยนด้านข้างครับแต่ว่าเขาปิดไม่ให้เราเปิดฮะก็จริงๆไม่ต้องปิดก็ได้แม่งไม่มีปัญญาเปิดไว้วันวิซาก้าอย่างเงี้ยแต่ก็แมนซิตี้เขาก็เล่นเอาเหนียวแน่นไว้ก่อนฮะ โซชาไม่กระตุ้นเลยครับคือผมจะบอกว่าจริงๆอ่ะโซชาก็กระตุ้นนะแต่ว่าบางทีกล้องอ่ะไม่ได้จับไปคือถ้าใครเข้าไปดูใน พวกคลิปเบื้องหลัง ในช่องของแมนยูไนเต็ดอาจจะเห็นว่าจริงๆอ่ะโซชาไม่กระตุ้นลูกทีมตลอดเวลาแหละแค่บางทีอยู่บนโต๊ะแต่ว่าคือที่เราดูบอลเนี่ยเราเห็นแบบมันมีเสียงเชียร์คือเขาเปิดมาแต่ว่าในสนามจริงมันเงียบมากแล้วคือจะเห็นว่าโซชาไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของสนามแม่งกระตุ้นแม่งตะโกนสั่งลูกทีมได้ตลอดอ่ะ พี่ว่าซิตี้กับสเปอร์ใครได้แชมป์คือถ้าดูฟอร์มนะตอนนี้นะแมนซิตี้ดิ ลุคชอถูกปิดตายชอได้ใจผมครับ เกือบต่อยกันแล้วหมายถึงเกือบต่อยกับเจ้าแกนเซโร่เหรอ <laughs> ฟันธงแมนยู ก็รู้แล้วว่าใครจะชนะถ้วยพรีเมียร์ลีกดีกว่าครับแอดก็แมนยูตอนนี้เหลืออยู่3ถ้วยนะก็มีพรีเมียร์ลีกมียูโรปาลีกแล้วก็ FA คัพนะฮะก็รอดูแล้วกันว่าแมนยูจะ ทุ่มที่ถ้วยไหนมากกว่า หมากกุ้มลงทำไมไม่ได้จุดโทษอายจังไม่เห็นน่าอายเลยอ้าว จริงๆมันก็โดนขานิดนึงนะแต่ว่ากรรมการเขามองว่ามันล้มง่ายไปหน่อยนะ ที่ตอนครึ่งแรกลาฮิมสเตอร์ลิงล้มง่ายทำไมไม่เห็นพูดถึงจังหวะนั้นบางทีการที่ แฟนบอลทีมอื่นมาพุ่งโจมตีเรื่องจุดโทษของแมนยูผมว่ามันตลกเกินไปอ่ะ <laughs> คุณ PPK บอกว่าหลังแน่นครับแมนซิตี้อันนี้เห็นด้วยฮะใช้ได้เลยทำไมไม่เอาไบยี่ลงก็พักครับเพราะว่าเดี๋ยวโปรแกรมช่วงนี้แมนยูเตะถี่นะเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เตะกับวัตฟอร์ดใน FA ครับเดี๋ยวกลางสัปดาห์หน้าเตะกับเบอร์ลี่ในเกมนัดตกค้างอีก เรื่องคอมบอลต้องให้ซิตี้ครับเห็นด้วยบูโน่กับเดอะบอยใครเก่งกว่ากันครับคงวัดกันยากแต่ถ้าวัดที่เกมนี้เดอะบอยดูเด่นกว่านะ คุณสแตมบอกแพ้เพราะหลังครับ คุณเกโรยังไม่ฟิตอีกนานนะผมว่าคือผมมองว่าในระยะยาวอ่ะเป๊ปก็คงจะให้กุลลงน้อยลงครับเพราะว่ากุลเนี่ยอายุ พอสมควรแล้วล่ะแล้วก็อายุการใช้งานจริงๆอ่ะมันเหลืออีกไม่กี่ปีครับเขาก็คงต้องให้พวกกาเบรียลเจซุสพวกเนี้ยราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยลงเป็นตัวหลักไปก่อนแล้วก็เอากุลมาแบบลงเป็นตัวสำรองเปลี่ยนเกมในช่วงท้ายๆเงี้ยก็น่าจะพอโอเคสำหรับกุลในช่วงท้ายการค้าแข้งเนาะ คุณรีว่าบอกทำดีแล้วจอห์นสโตนกับลูเบนดีแอลเล่นดีครับอันนี้เห็นด้วยแมนซิตี้แพ้ทางสเปอร์ครับก็ไม่แน่นะอีก3เดือนเนี่ย ผมนอนกันนะครับพี่ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยครับ โอเคครับ เช้านี้ไม่อยากเข้า Facebook เลยฮะแฟนบอลฝั่งเมอร์ซี่ไซด์คือก็เป็นเรื่องปกตินะผมเชื่อว่าแฟนบอลฝั่งเมอร์ซี่ไซด์เนี่ยเขาคงกระดีกระดาเป็นพิเศษแหละคือผมจะบอกว่าแฟนบอลคืออย่างผมใน Facebook เนี่ยแฟนบอลลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ของผมอะโอเคค่อนข้างโอเคนะไม่ค่อยเกลียนนะแต่ว่าบางคนก็เกลียนนะผมก็แบบมันก็ห้ามไม่ได้นะ คุณวีว่าบอกว่าแมนยูยังไงก็ไม่ตายว่าไทยลีกเลื่อนแข่งถูกต้องครับเลื่อนแข่งไปเดือนนึง คุณวิไลทองแพ้ไม่เป็นไรครับปีหน้า ไว้เอาใหม่ใช่ไหม ผมชื่อคนญี่ปุ่นนะครับเปลี่ยนชื่อปกอ๋อโอเคคุณออมสินผมอ่านไม่ออกอ่ะ <laughs> เคยเรียนอยู่ครั้งหนึ่ง แล้วก็ลืมไปแล้ว เกือบวางมวยครับจอคันเซโลคาวานี่ทันไหมครับเจอลิเวอร์พูลคาวานี่จะกลับมาในเกมหน้าฮะเจอกับเบอร์ลี่นะครับผม ก็ตอนนี้โดนแบนไป2เกมแล้วนะเดี๋ยวเกมกับวัตฟอร์ดคาวานี่จะโดนแบนเป็นเกมนัดสุดท้ายไม่แน่นะอาจจะเอาเคนแทนกุลนะคือถ้าได้เคนมาบอกเลยว่าแมนซิตี้แม่งยิงกระจายแน่นอนเพราะเคนแค่ลอยอยู่ในกรอบเขตโทษก็ได้แม่งมีตัวเปิดเข้าไปให้เคนน่ะได้ยิงอีกเพียบเลย ยูฟ่ามีลีกใหม่เหรอครับใช่ครับก็จะเริ่มฤดูกาลอีก2ฤดูกาลหน้ามั้ง ถ้าจำชื่อไม่ได้ละUCL เสือใต้ชิงกับเรือน่าจะสนุกครับ นอนไม่หลับเลยไม่ต้องเครียดครับโอ้โห มันก็แพ้ชนะคือถ้าแมนยูเล่นดีแล้วแพ้มันก็น่าเสียดายแต่ว่าวันนี้มันสู้แมนซิตี้ไม่ได้จริงๆอ่ะแล้วคือ เราเจอแมนซิตี้ในโอลด์แทรฟฟอร์ดมันก็แพ้มาหลายๆครั้งก็เห็นได้อยู่แล้วว่ามันก็มีโอกาสที่โดนแมนซิตี้เขาบุกมาสอยคาบ้านผมว่าก็โอเคอ่ะ ก็ไม่ได้ถือว่าแย่อะไรมากมายตกรอบให้กับทีมที่เขาดีกว่าจริงๆนะ คุณ PPK บอกว่าผมแฟนแมนซิตี้ยังไม่ได้ถ้วยยูฟ่ามาประดับเลยก็นั่นแหละเป็นเป้าหมายสูงสุดของเป๊ปนะฮะคือทุกถ้วย ในอังกฤษเนี่ยมันได้มาเกือบหมดแล้วเหลือแค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยที่ยังไม่ได้นะก็ปีนี้คิดว่าแมนซิตี้ก็คงแบบ พยายามจะเอาให้ได้แหละคือจริงๆมันก็อยากจะเอาให้ได้ทุกปีแต่ว่ามันก็ไปตกรอบซะก่อนนะฮะ แมนยูเจอทีมใหญ่ยังไม่ชนะเลยครับแต่เจอลิเวอร์พูลไม่แน่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ปีนี้แมนยูเจอกับทีมใหญ่ในลีกเนี่ยไม่ดีในฟุตบอลถ้วยก็แพ้แมนซิตี้ไปแล้วในลีกก็เสมอแมนซิตี้แพ้อาร์เซนอลเสมอเชลซีโดนสเปอร์ถล่มเละนะครับผมก็เหลือลิเวอร์พูลนี่แหละที่แมนยูจะเจอวันอาทิตย์ที่17นะครับผม ทำดีแล้ว แต่ยิงไม่ได้อ่ะก็นั่นแหละฮะก็ถือว่าสุดแล้วครับแมนยูวันนี้ก็ทำได้เท่าที่ทำได้ก็แมนซิตี้เขาดีกว่าจริงๆ พอหมดเวลานี้ผมโวยวายเลยแมนยูแพ้อ่ะประมาณนี้ละกันก็แฟนแมนยูไม่ต้องเครียดครับตกบอลนี้ไปแล้วไอ้ถ้วยนี้ไปก็แมนซิตี้เขาดีกว่าจริงแล้วเดี๋ยวแมนยูก็ไปโฟกัสกับฟุตบอลถ้วยที่เหลือแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะสวัสดีครับ